สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะไพ่ให้ดูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไพ่ Miracle Monkey King อันนี้คือด้านหลังไพ่นะคะ มีความลื่นค่ะ ลื่นอย่างที่เห็นเลย นี่ก็คือด้านหน้าไพ่ เนี่ยค่ะ ไพ่จะกรีดง่ายค่ะ มันอย่างที่เห็น แล้วก็อันนี้จะเป็นไพ่แต่ละใบนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูไพ่แต่ละใบเนาะ เป็นไพ่ที่ตีความได้ง่ายค่ะ ไม่ยากค่ะ อาจจะเป็นเนื้อเรื่องหรือเป็นเรื่องราวของพระสังฆำจังที่เดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎก ไพ่มีทั้งหมด ห้าสิบสอง ใบค่ะ ไพ่ชุดนี้พิซซ่าเขียนเสร็จตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ใช้ในการทำนายมาเรื่อยๆ ตั้งแต่เริ่มเริ่มเขียนละค่ะ ตอนนั้นยังเป็นแค่กระดาษปริ้นเองธรรมดา แล้วก็มีไพ่แค่สำรับเดียว ที่ใช้ในการดูดวง แล้วก็ตอบปัญหาลูกดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้มาโดย เอ่อ ประมาณสี่ปีได้อะ จนกระทั่งว่าทุกวันนี้ มาทำเป็นไพ่ที่ออกมาเต็มรูปแบบ หลายๆคนก็ทักมานะว่า อาจารย์ อาจารย์มีไหมคะ หนูขอซื้อต่อค่ะ ซึ่งในตอนนั้นยังไม่มีค่ะ ก็ตอบเพียงแต่ว่า อาจารย์ไม่มี อาจารย์ทำใช้แค่สำรับเดียว แต่ปัจจุบันนี้คือมีแล้วค่ะ มีแล้ว แล้วก็สั่งพิมพ์แล้วอะค่ะ ซึ่งคาดว่าไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็พร้อมส่งให้กับทุกท่านที่สั่งจองเอาไว้อะค่ะ แล้วก็จะพร้อมส่งเลยทีเดียว บางท่านก็โอนเงินมาแล้ว บางท่านก็จอง แต่ยังไม่ได้โอนนี้ก็มีค่ะ ซึ่งไพ่ชุดนี้ถ้าถามในความแม่นยำในระดับหนึ่งเลยค่ะ เอ่อ เราสามารถไปเปิดดูที่เพจได้นะคะ เพจไพ่ Miracle Monkey King อะค่ะ ซึ่งตอนนั้นทำเพจก็นานแล้วอะค่ะ จะมีประวัติอยู่เล็กน้อย มีน้องแนะนำมาว่าให้เอ่อพิซซ่าเขียนคู่มือการใช้งาน ก็คิดว่าเดี๋ยวจะทำค่ะ ทำคู่มือการใช้งาน เพื่อที่ว่าให้ง่ายต่อการศึกษา แล้วก็ทำความเข้าใจกับไพ่ ซึ่งตั้งใจว่าจะเขียนเป็นแนวๆของการใช้งานของไพ่ที่ผ่านๆมาในแต่ละเคสแต่ละเคส เพื่อที่ว่าจะเป็นการเอ่อสอนไปในตัวด้วยอะค่ะ แล้วก็เป้าหมายต่อไปของพิซซ่าก็คือในอนาคตตั้งใจจะเปิดสอนโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นโหราศาสตร์แนวทางใหม่ อาจจะแตกต่างจากโหราศาสตร์ทั่วๆไป แต่ก็เป็นจากที่ว่าเราใช้ประสบการณ์มาในการดูดวง อยู่ในดวงไลฟ์มาเป็นเวลาสักระยะหนึ่งอะค่ะ แล้วก็จากคำคอมเมนต์ต่างๆ ก็ทำให้เราอะอยากจะเอาแนวคิดของเราในสิ่งที่เราอะทดลองใช้มาหลายๆอย่าง แล้วก็ทักษะเทคนิคต่างๆ เอามาเพื่อที่ว่าจะถ่ายทอดให้สำหรับคนที่อยากเป็นนักพยากรณ์ เพราะว่าพิซซ่าจะสอนเน้นในเรื่องของการพยากรณ์มากกว่าที่จะสอนในลักษณะของคนที่ว่าเอ่อจะศึกษามาเพื่อเป็นครูบาอาจารย์เนาะ อันนั้นต้องไปเรียนพื้นฐานกันแบบว่าให้มันแน่นๆนะคะ มันจะดี เพราะตัวเราเองเราก็สนใจในเรื่องของการพยากรณ์มากกว่า เพราะว่ามาสายนี้โดยตรง อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนไพ่เป็นองค์ประกอบที่สามารถช่วยในการที่ว่าอย่างคำถามหรือความรู้สึกต่างๆ มันก็สามารถที่จะบรรยายได้ค่อนข้างชัดเจน จากความรู้สึกที่เราอยู่กับไพ่มา แล้วก็มีความชื่นชอบในระดับหนึ่งจนถึงขนาดที่ว่าเราเขียนไพ่เป็นของตัวเอง อย่างเงี้ยค่ะ หากถ้าท่านใดสนใจอยากได้ไพ่ชุดนี้ไปเป็นเอ่อของส่วนตัวหรือว่าจะเอาไว้สำหรับในการพยากรณ์ ก็รีบจับจองได้นะคะ เพราะว่าพิซซ่าทำไม่เยอะค่ะ มีแค่จำนวนสองร้อยชุดเองค่ะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ เพราะว่าไม่จะไม่ทำต่อ แต่อาจจะมีรุ่นสอง อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งซึ่งจะแตกต่างจากชุดนี้ค่ะ ค่ะ สนใจก็ติดต่อได้นะคะ ตามที่อยู่ข้างล่างเลยค่ะ